ครับผมกราบสวัสดีครับพี่น้องนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านนะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องไปเก็บ มะผีผ่วนนะครับ หรือว่าบักผีผ่วนบ้านเฮานะครับ เป็นผลไม้ที่ตอนนี้หายากนะครับในทาง ภาคอีสานเฮานะครับผมมันขึ้นอยู่ในป่าลึกนะครับ แต่ก็บ่ค่อยมีนะครับ หายากนะฮะ แต่บังเอิญนะครับ ผมเห็นอยู่สวน พ่อตาครับ นี่ครับข้างหลังครับผม ค่อนข้างที่ หายากนะครับ แล้วก็บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเด้ครับ มีเงินก็บ่ได้กินนะครับ เพราะ มันบ่มีขายนะฮะ นี่ครับ โอ้ แล้วก็บ่สูงนำครับผมนี่พี่น้อง บ่สูงนำแต่ผมนี่ก็บ่ฮอด มันเป็นเครือนะครับ เป็นเครือ ผมดึงลงมาก่อน โอ้ยเสียดายครับพี่น้องเหี่ยว บ่ได้เป็นอันนี้ซ้ำบ่ได้เป็น พวงซ้ำ ครับผม เก็บก่อนนะฮะ นี่ครับ โอ้ย รสชาติมันสิส้มๆแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เอ้ยคือบ่ได้เป็นพวงแม่มึง <laughs>
ไม่จับกล้องให้มา
ก็สิเอาให้เป็นพวงงามๆแม่เด้ งามๆก็บ่ได้ลงเทิงอีก ต้นเขาสิเป็นเครือนะครับ เป็นเถานะครับ นี่บ่ทันสุกแห้งนะครับ สุกแห้งรสชาติเขาสิ ออกหวานๆส้มๆนะครับแต่กินนี่เปลือกสิเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ บางพื้นที่เขาเอาหน่วยดิบหน่วยสีเขียวนะครับ ไป เป็นตำเป็นเมี่ยงนะฮะ สมกันพี่น้อง ลักษณะข้างในเม็ดมันสีหลายๆนะฮะมันสีหลายๆ กินหลายบ่ดีครับ
สรรพคุณเป็นยาระบาย
ขี้ยาก ไม่ได้เม็ดมัน เขากลืนเม็ดมันเข้าไปนะครับ อยากได้แบบเป็นพวงนะคืออะไรอ่ะ
ใส่เลย
เอาไปใส่กับพริกน้ำปลา ปลาแดกนะฮะ
เอาใหม่
มาเทิงนะครับพี่น้องโอ้เหมือนแห้ง เหมือนแห้งเหมือนแห้ง เทิงก็มีอีกพวงหนึ่งนะฮะ เอากินตัวนี้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยว ถามสุกก่อน เก็บหน่อย รสชาติส้มนะฮะ นมแมวหรือเปล่าเนี่ยครับพื้นที่เขาเอิ่นนะครับ แต่ผมโมโหกันนะฮะ ผีผ่วน ขึ้นแถวเฮือนเลยนะครับนี่ ต้นเก่าต้นแก่เลยหมดนี่ ต้องมีอายุหลายพอสมควรนะครับมันยังสิเป็นหน่วยให้ เปลือกมันสิหนาๆพี่น้อง พอจะเตือนครับซ้ำหัวแรง โอ้ย เอามาจังหน่อยได้บ่ ซิมหรือบ่
เนี่ย
เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
คือยังไม่ได้เก็บ
ได้อยู่
ได้อยู่
ข้างหลังครับ เจอกันดังช่วงมันหลายตลาดมาขายก็ พวกหน่อยๆนะครับ40 บาท ครับจะได้ก่อน นำกินมาฝากพี่น้องพี่เท่านี้ครับ ส้มแห้งจะไปหาตำบักหุ่งกินก่อนครับเอาหน่อย ครับจะได้ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการต้องคลิปนะผมไปนะครับ